ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นป.4 โรงเรียนอนุบาลวงศ์สวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศ์สวัสดิ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ทุกคน มาพบกับครูอิ๋วในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2565 นะคะ ในช่วงเช้านี้คุณครูจะขึ้นหน่วยใหม่นะคะ เราจะขึ้นหน่วยที่ 8 กันค่ะ เป็นหน่วยสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่อง How much are they? How much are they? นักเรียนรู้ไหมคะ How much are they แปลว่าอะไร ใครรู้บ้างคะ How much are they แปลว่า พวกมันมีราคาเท่าไหร่ หรือพวกเขามีราคาเท่าไหร่ค่ะ ในหน่วยนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการถามราคาสินค้านะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ก่อนนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือไปหน้า 176 ค่ะ ไปดูที่ถุงคำศัพท์นะคะ มีคำศัพท์ทั้งหมด 32 คำค่ะ พร้อมที่จะเรียนรู้คำศัพท์กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย Numbers Numbers ตัวเลข ตัวเลข 15 15 15 15 20 20 20 20 25 25 25 25 30 30 30 30 35 35 35 35 40 40 40 40 45 45 45 45 50 50 50 50 55 55 55 55 60 60 60 60 65 65 65 65 70 70 70 70 75 75 75 75. 80 80. 80 80. 85 85. 85 85. 90 90. 90 90. 95 95. 95 95. 100 100. 100 100. Fruit fruit. ผลไม้ ผลไม้ A watermelon a watermelon. แตงโม แตงโม A rose apple a rose apple. ชมพู่ ชมพู่ A durian a durian. ทุเรียน ทุเรียน A mangosteen a mangosteen. มังคุด มังคุด A rambutan a rambutan. เงาะ เงาะ เหลืออีกไม่กี่คำแล้วค่ะ ดูให้จบคลิปนะคะ ไปอ่านต่อกันเลย Longans longans. ลำไย ลำไย Boat noodles boat noodles. ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ A hot dog a hot dog. Hot dog hot dog. A kilo a kilo. กิโลกรัม กิโลกรัม Floating market floating market. ตลาดน้ำ ตลาดน้ำ A canteen a canteen. ร้านอาหารในโรงเรียน ร้านอาหารในโรงเรียน A fruit seller a fruit seller. คนขายผลไม้ คนขายผลไม้ มาสรุปงานนะคะที่นักเรียนจะต้องทำส่งคุณครูในคาบนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ทั้ง 32 คำนะคะ ในหน้า 176 นะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมทั้งคำอ่านและก็คำแปลนะคะ งานที่2ค่ะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการอ่านคำศัพท์นะคะ เฉพาะ number ก่อนนะคะ เฉพาะตัวเลขนะคะ จนถึง 100 แค่นี้นะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูมีคะแนนให้นะคะนักเรียน แล้ว fruit ฝั่งนี้นะคะ ข้างล่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาฝึกอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคาบถัดไปนะคะ สำหรับคาบนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ